วันนี้หน้าดำหายเหมือนเดิม ไปด้วนแม่มาสายด้วน อือหือทางนี้กินเกลี้ยงแล้วเหรอลูกหมอกมาลูกมาหมอกหมอก หมอกเอ้ยหมอกเอ้ย หมอกไม่กล้าครับ หมอกค่อยเสียกเพราะว่าอย่างนั้น อ้าวสองสาวนี่เป็นยังไงนี่ กินเร็วแท้ ลูกสะใภ้ คนสวยนี่สวยที่สุด สวยที่สุดค่ะแม่หนูนา นี่สวยที่สุดค่ะ ก็มีตัวเขียวๆ สี่ตัว คนสวยลูกสะใภ้ ปุกปุย แล้วก็ ไอ้เขียวนะคะส่วนแดงๆก็จะมีสี่ตัว หุยหุยทำไมสวยจังหุยหุยเพิ่งมา หมอก เอาหุยเพิ่งมาลูกมามาหุยเพิ่งมาค่ะแม่หนูนาหุยจะได้กินไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึงปากหุยเลย ปากหมอกก็ไม่ถึง อ่ะหุยมาหุยหุยเพิ่งมา ปุกปุยกวน ปุกปุยกวนเธอแล้วเอาหมอกได้ไปชิ้นหนึ่ง หุยเพิ่งมาลูก หุยกับหมอกแล้วก็มีแดงขาเจ็บ แดงขาเจ็บหายไป แดงขาเจ็บหายไปแล้วก็หน้าดำหน้าดำหายไปนะครับแม่หนูนาครับ เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารเม็ดมาให้นะ กินเท่านี้ไปก่อนนะแม่รีบ เดี๋ยวจะเอาอาหารเม็ดมาให้อีกทีหนึ่ง หมอกมาลูกมาหมอกหมอกหมอกไม่ได้กินเลย ดำน้อยนมตั้งเต้าแล้วดำน้อย ดำน้อยนมตั้งเต้าแล้ว <laughs> ดูนมดำน้อยก่อน <laughs> นมตั้งเต้าแล้วแม่นมนมตั้งเต้าแล้วแม่ ดำน้อยจะมีลูกแล้วแม่จะไม่เหงาแล้วจะมีลูกแล้วนะคะดำน้อยอ่ะ นมตั้งเต้าแล้วค่ะพี่ด้วนล่ะลูก พี่ด้วนอย่าทิ้งดำน้อยนะพี่ด้วน เปรี้ยวซ่าก็หนีพอดำน้อย <laughs> โอ้หนีพอด้วนกับพี่พี่รูปหล่อโอ้พี่รูปหล่อเหนื่อย นอนอยู่ทุ่นกลางทุ่งนนนะคะพี่รูปหล่อ ไม่ยอมมาเลย ใครเลียดากแม่วะ ใครกำลังเลียตูดแม่อยู่นี่อือคนสวย หมอกมาลูกหมอกหมอกหมอกมาเร็วเร็วเร็วหมอกมาหมอกยังไม่ได้กินเลย หมอกได้กินชิ้นเดียวเอง มาปุยมาเอ้ยหุย หุยมาลูกมาหุยหุยไปนอนไกลจังเลยมาเร็ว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 หุย <laughs> นอนแลบลิ้น ไอ้หุยไปนอนแลบลิ้นอยู่ตรงนู้น โอ้โห เดี๋ยวกินลูกกินกิน ขู่น้อง ด้วนขู่น้องโอ้ด้วนน่ารักจัง ด้วนหน้าตาเหมือนนมเปรี้ยวเลยลูกด้วนไม่มีพ่อแม่เลย ดำน้อยก็ไม่มีแม่พ่อเลยกามารอแล้ว โอ้โหใครดิแก่งหางแวบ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 นี่ ไอ้ปุย มาดักแม่แต่เช้าเลยนะไอ้ปุยนะ อือหือไอ้ปุยน่ารัก นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งมาดักแม่แต่เช้านี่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  เดินมาถึงซอยแปดปุ๊บสะดุดเลย เฮ้ยใครนี่ฮะ ใครนี่กลืนน้ำลายอยู่นี่ฮะ หนูดำซอยเป็ดค่ะ หนูกลืนน้ำลายแล้วค่ะแม่ไม่เห็นแม่หลายวันแล้ว เออวันนี้หอมมาแต่ไกลเลยอืมกินลูกกินกินกินไม่ได้กินหลายวันแล้ว ดำซอยแปดพร้อมแห้งแรงน้อย อืมอย่างนี้ซ่าๆนะนี่นะ เห็นอย่างนี้นะคะเห็นผอมๆมีแต่ขี้โครงขี้โครงนี่ ซี่โครงซี่โครงนี่ซ่าขนาดหนัก กินลูกกิน งำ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  งำงำงำเร็วลูกเร็ว งำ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 โอ้โอ้ตกใจตกใจ โอ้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  โอ้ยปุยตกใจ ปุยตกใจครับแม่ครับเสียงประทัดครับผม เสียงประทัดครับเอาแต่ปุยก็กินครับ ปุยถึงปุยจะตกใจขนาดไหนปุยก็กินครับผม โอ้โหเสียงประทัดที่ซอยเจ็ดนะคะเนื่องจากว่าที่ซอยเจ็ดเปิดร้านเสริมสวยนะคะเปิดร้านใหม่วันนี้ได้เลิกเปิดร้านตอนที่หนูนาเดินมาเขาไหว้แล้วนะคะ โอ้ยอีกสามตัวเห็นแม่ ใครบ้างนั่น ไอ้หุย นี่เจ้าหุย คนสวย ไอ้แดงเล็กสามตัวกำลังมา วิ่งมากันตาตื่นเลยตรงสงสัยจะตกใจประทัดที่ซอยเจ็ด <laughs> ไอ้แดงเล็กเลิกติดสัตว์แล้วอืม ไอ้แดงเล็ก ผู้บ่าวเยอะมาก อ้าววิ่งตะแนวตะแนวกันมาเห็นแม่แล้ว อืม ด้วน ด้วนครับดำน้อยเห็นน้องหรือเปล่าเห็นน้องหน้าดำหรือเปล่าด้วนลูก ด้วน น้องหน้าดำไปไหน น้องหน้าดำไปไหน ดำน้อยเห็นน้องไหมลูก ถ้าไม่เห็นน้องวันนี้ก็วันที่สิบสี่แล้ว เช้าวันที่สิบสี่แล้วที่ไม่เห็นน้องอือน้องกลัว ไม่ว่าจะเป็นฝูงนี้ ที่จะต้องกลัวพี่ด้วน แล้วก็ต้องกลัวพี่รูปหล่ออีก แล้วก็มีฝูงอุตัวเรืออีกฝั่งหนึ่งอือ ฝูงพี่ด่างพ่อหัวแพ แล้วก็รูปหล่ออีกตัวหนึ่ง นานนานนาน นี่แหละน้องกลัวนี่ครูพี่ด้วนอีกนี่ พี่รูปหล่อนี่ขู่น้องไปหมดเลยทั้งสองฝูงสามฝูง แดงน้อยไปอยู่ไกลจังเลย แดงน้อย แดงเล็กอะ่ะ แล้วก็มีหมาผู้ตัวเล็กนะฮะไอ้ปุ้ยนี่ค่ะไอ้ปุ้ยไปหาหนูนาที่ซอยเจ็ดเลยนะคะเมื่อเช้า
เจ็บขาไม่เห็นนานแล้ว
ดักอยู่ปากซอยเลย คนสวย คนสวยเมื่อก่อนสุดลวดมากเลยนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ อ้าวลูกสะใภ้ไม่เห็น ลูกสะใภ้จะแดงกว่านี้นะคะ คอแดงกว่านี้ คนสวย พี่รูปหล่อแสบจริงๆ พี่รูปหล่อจริงๆ น่าน่ารักนะคะ น่ารักรูปหล่อแต่ก็ตามภาษาสัตว์เนาะ เขาติดสัตว์แล้วเขาก็ เขาก็แสบที่สุดในบรรดาสองฝูง รูปหล่อรูปหล่อมาจากอู่ต่อเรือฝั่งหน้าด่างแน่ๆเลยนะคะ เพราะเขาเข้ากันได้ หุย หุยเอ้ย หุยหน้าตาบ้องแมว หุยหน้าตาบ้องแมว หุยเหมือนแดงน้อยมากเลยนะคะ เหมือนจะรู้ความนะคะ เหมือนรู้ภาษาคนเลย โอ้ยนอนรอนะคะแม่หนูนา ดำน้อยเมื่อไหร่จะขอบคุณแม่นี่ ยังอยากจะกินต่อค่ะแม่ นมกับจิ้มเป็นอะไรนะไม่มีอะไรขาวๆนะไปนอนทับอะไรมา เป็นขาวๆเม็ดๆ ไปนอนทับทรายมาเหรอลูกหึ ดำน้อยอ้วนเลย แม่คะดำน้อยอ้วนเลยค่ะ แม่คะดำน้อยอ้วนเลยค่ะ ดูดูยขี้นก กลับมากินอีกรอบเหรอลำน้อย อ่า กินไปบำรุงลูกนะลูกนะ ทำยังไงกับดำเอ้า ไอ้กา <laughs> กาไปคาบข้าวมาแล้วมันหล่น มันแกล้งนะมันแกล้งดำน้อย มันปล่อยข้าวลงมาใส่หัวดำน้อยกา <laughs> โอ้ทำไมพวกแกแสบจังเลย ไปคาบข้าวมาจากไหนเนี่ย แล้วก็ปล่อยข้าวโยนลงมา โอ้โห ข้าวเป็นแผ่นๆเลย กาเอ้ยแสบจริงๆนะคะ กา นู่นนะคะ หล่นใส่หัวดำน้อยแล้วก็หล่นหล่นใส่หัวด้วนนะคะ แล้วก็คนสวย <laughs> ดำน้อยหนีไปโน่นเลย กาแกล้ง โดนกาแกล้ง หืม แสบจริงๆ เจ้ากาทั้งหลาย อืม ไปคาบข้าวมา มาจากไหน ก้นหม้อมาจากไหนนี่ เป็นแผ่นๆนะคะ มากินอยู่บนต้นสน แล้วก็โยนลงมา ทิ้งลงมาใส่หัวด้วนกับหัวดำน้อย ตลกจัง นู่นนะคะ อีกฝูงนึงนะคะ นู่นอยู่ทางขยะนู่นนะคะ เต็มเลย รออยู่ โอ้โห คนสวยมากินเหรอลูกหึ ดูหน้าคนสวยชัดๆสินี่ สวยสวยนะคะ น่ารัก ตอนเด็กๆคงจะน่ารักนะคะ แรกๆเจอกันนี่สุดลวดมากเลย ตอนหลังมาเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ให้กินก็กิน ไม่ให้กินก็ไม่กินนะคะ น้องออกมาคาบกะ <laughs> มาคาบข้าวไปแล้ว <laughs> โอ้ยตลกกาก็ตลก ดำน้อยทำหน้าซึ้งลึงอย่างนั้นตลก ง่วงนอนเหรอลูกหืม อืม นอนต่อนะ กามันมาคาบเอาข้าวไปแล้ว หุยมากินข้าวลูกเร็วเร็วเร็วแดงน้อยไปไหนไอ้แดงไปไหน มามามา แม่ข้าวหนึ่งทัพพีแล้วหุย หุยน่ารักนะคะมาลูกมาเร็วหุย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 ไอแดงไม่มาเลยแดงเดินหนีนะมาเร็ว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 ขอบคุณที่รับชมนะคะช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ นมเปรี้ยวก็เหมือนพี่ด้วนมากเลยนะครับ พี่ด้วนไปเหมือนนมเปรี้ยวหรือเปล่าเนี่ยครับ น่าจะรุ่นเดียวกันกับนมเปรี้ยวนะคะ ด้วนครับ อืม ด้วนครับแม่ครับง่วงนอนครับ ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ